สวัสดีค่ะหนูชื่อ paper หนูจะมา
ยัง
ถักเสื้อกันนะคะเพราะวันนี้เป็นวันถัก เสื้อค่ะแม่หนูอ่ะชอบเสื้อสีม่วงคุณครูให้สีม่วงหนูอ่ะแต่คุณครูให้หนูตกแต่งด้วยกระดุม กับลูกปัดค่ะ มีกาวสองกาว เดี๋ยวติดเชื้อโรคกันนะคะและ มีดอกไม้มีกระดุมดอกไม้ด้วยนะคะและข้างหนึ่งเอาไหมพรมมาแล้วก็เย็บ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  และ
อืม
ค่ะ และก็ตกแต่งด้วยดุมลูกดอกกระดุมลูกดอกไม้ และก็ ติดลูกปัดไปอันนึงแล้วก็ ทากาวไปด้วย ติดไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ